สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมพี่มีช่องมาแนะนำให้กับทุกคนด้วยนะครับก็ชื่อช่องว่าชัยวัฒน์เกมเมอร์นั่นเองนะครับผมก็ช่องนี้นะครับผมก็จะเป็นช่องของแอดมินของเซิร์ฟเวอร์ R PIeaCEFuL อาร์ พี นั่นเองนะครับผมเออเกือบจำไม่ได้แล้วนะฮะก็หลักๆนะครับช่องนี้นะครับผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ จี ที เอ นะแล้วก็แจกสคริปต์ด้วยนะอ่าแจกสคริปต์ gtasan online นะครับแล้วก็อ่าแล้วก็มีโปรโมทเซิร์ฟต่างๆด้วยนะครับแล้วก็มีการแจก mod ลง mod รถด้วยนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมากดติดตามให้กับช่องชัยวัฒน์เกมเมอร์นะครับผมก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะนะครับก็ฝากน้องๆมากดติดตามด้วยนะครับผมโอเคก็ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMM TV นะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันเนาะนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับในเซิร์ฟ PIeaCEFuL อีกแล้วนะฮะก็เซิร์ฟนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำสำหรับช่องพี่เลยนะฮะ <laughs> ก็ห่างหายหน้าหน้าตาไปนานเลยนะฮะเออโอเคก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีการอัปเดตระบบทุกอาทิตย์นะแล้วก็มีการแจกของด้วยนะครับผมโอเควันนี้นะครับเราจะมาเล่นอาชีพกันนะครับก็จะเป็นอาชีพผิดกฎหมายแล้วกันเนาะนะครับผมก็จะเป็นอาชีพกระท่อมแล้วกันนะครับอาชีพที่สิบเอ็ดนั่นเองนะก็รู้สึกว่าพี่ยังจะห่างหายกับอาชีพนี้ไปนานนะครับก็จะมาเล่นให้ดูสักหน่อยแล้วกันอาชีพกระท่อมนั่นเองเนาะเป็นอาชีพที่สิบเอ็ดเนาะแล้วก็อาชีพทั้งหมดมีอยู่สิบสามอาชีพเลยนะครับแต่พี่เล่นกระท่อมดีกว่านะโอเคอ่ะเราเลือกไปที่จุดเก็บกระท่อมนะทุกคนก็มันก็จะให้เราเนี่ยไปตรงนี้นะนี่นี่โหอย่างไกลนะทุกคนแหมไกลเกินนะบางทีมันก็ไกลเกินนะครับผมโอเคครับทุกคนก็อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ขอตัดคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> มันไกลนะครับผมโอเค let's go
A few minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาถึงที่เอ่อที่เก็บกระท่อมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เราเนี่ยมาตรงนี้นะแล้วก็ลงจากรถจักรยานแล้วก็มากดอ่ากดตัวอะไรว่าลืม <laughs> กดตัว Y หรือเปล่าหรือว่ากดตัว N วะเดี๋ยวลองกดตัว N ก่อนปุ๊บตัว N ไม่ติดกดตัว Y อ่าให้เรากดตัว Y นะทุกคนนี่มาตรงนี้แล้วก็กดตัว Y นะครับอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนอ่ะให้เรากดตัว Y ปุ๊บนี่ตัว Y นะครับผมนี่อ่ะกดไปเลยนะเออตัว Y ต่อหนึ่ง <laughs> ต่อหนึ่งต้นอะไรประมาณนี้นะ <laughs> กดต้นหนึ่งกดตัว Y ทีหนึ่งนะครับมันเราจะไม่สามารถกดซ้ำกับต้นอีกต้นได้นะประมาณนี้นะครับเราไม่สามารถกดซ้ำได้ต้องรอประมาณสามสิบวิอ่ะนะเราจะต้องหาต้นใหม่ๆด้วยนะครับผมประมาณนี้นะก็เหมือนเดิมเลยนะครับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟ PIeaCEFuL นะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยใต้ล่างคลิปเลยนะครับแล้วก็ช่องของแอดมินนะครับผมก็จะเป็นช่องอ่า ต้นคลิปนะครับผมที่พี่โปรโมทไปต้นคลิปนะโอเคเนาะอ่ะก็เป็นช่องแอดมินนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟ PIeaCEFuL นะระบบนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมทุกคนก็ฝากน้องๆนะครับผมมาเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับพี่รับรองเลยว่าอาจจะ อาจจะเล่นได้เพลินๆนะนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็อาชีพเนี่ยก็มีอาชีพเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็เล่นแล้วไม่น่าเบื่อแน่นอนนะครับเพราะว่าแอดมินเนี่ยมีการแจกของรางวัลด้วยนะแล้วก็มีการอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับผมก็มีหลอด อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะมีอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเอ่อไปแพ็คดีกว่าเนาะไปแพ็คกระท่อมดีกว่าพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่แพ็คกระท่อมอยู่ตรงไหนเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำนานและอาชีพเนี้ยนะครับผมปุ๊บโอเคเลือกไปที่เอ่อกระท่อมอะไรวะอันอันที่สิบเอ็ดหรือเปล่าอ่ะอันที่สิบเอ็ดนะครับผมนี่อ่าจุดแพ็คกระท่อมนะครับผมอ๋อมันก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่ตรงนี้เลยนะก็ให้ทุกคนนะครับขี่รถไปนะครับผมนี่ขี่รถไปเลยนะโอ้โห คือแบบอย่างอย่างใกล้อ่ะนะครับมันไม่ได้ไกลเลยนะฮะก็ให้ทุกคนนะครับขี่ไปตามพี่ได้เลยก็ได้นะหรือว่าใครที่ขี้เกียจกด จี พี เอส ก็ขี่ตามพี่มานะครับโอเคมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงจากรถได้เลยนะโอเคลงจากรถเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับผมทำการกดตัว Y หรือเปล่าวะ อ่ะกดตัว Y อ่าใช่ครับใบกระท่อมลบสองนะได้ได้น้ำท่อมบวกหนึ่งนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะก็มาทำกันได้เลยนะกดตัว Y เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะขึ้นว่าคุณไม่มี ใบกระท่อมอะไรประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวทุกคนโอเคเนาะอ่ะก็กดตัว Y ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะกดไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ไม่ต้องอะไรมากก็กดไปกดไปเรื่อยๆยิกๆก็ได้นะโอเคนี่มันก็จะขึ้นประมาณนี้คุณไม่มีใบกระท่อมมากกว่าหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคก็อ่ะ เราก็เราไปขายกันดีกว่าเนาะทุกคนอ่ะเมื่อเราแพ็คเสร็จแล้วเราต้องไปขายใช่ไหมอ่าโอเคกดทับ จี พี เอส นะครับผมปุ๊บเลือกอาชีพผิดกฎหมายนะฮะแล้วก็เลือกอาชีพที่สิบเอ็ดนะครับผมอาชีพกระท่อมเนาะแล้วก็เลือกไปที่จุดส่งกระท่อมนั่นเองนะครับผมอ่ะจุดส่งกระท่อมอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนู้นโอ้โหอย่างไกลเลยทุกคน โอ้ยอยู่เจอแบบแต่ละจุดนี่โคตรไกลเลยนะโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ขอตัดคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน
A few minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะก็ให้เรานะครับมาตรงนี้อ่ะแล้วก็กดตัว Y ปุ๊บอ่าแล้วก็เลือกขายไปเลยปุ๊บอ่ะใช้งานมาเดิมปุ๊บโอเคใช้งานโอเคใช้งานต่อ โอเคก็ได้เงินมา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถ้วนเลยนะฮะก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ใครที่สนใจอยากจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมบอกเลยว่ามาเล่นกันได้เลยนะเล่นได้แบบชิวๆอ่ะเออนะครับผมสามารถมาเล่นกันได้เนาะนะครับผมก็พี่ก็ต้องขอฝากให้น้องๆนะครับมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยแล้วกันถ้าติดใจก็เล่นนะถ้าไม่ติดใจก็ไม่ต้องเล่นอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> ก็โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเราก็อ่ะไปดูวิธีการลงวิธีการติดตั้งกันเลยครับโอ้ยยกหน้าแม่งเกือบคว่ำนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันเนาะนะครับผมโอเคไปดูวิธีการติดตั้งกันเลย let's go ก็ส่วนวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับผมก็เดี๋ยวพี่นะครับผมจะทิ้งลิงก์เจ้าอ่าตัวเนี้ยไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยเนาะนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดตัว APK Full นะอ่ะจะเป็นตัว APK Full แล้วก็ตัว Data Lite and Full นะครับแล้วก็ Obb นะอ่าตัว APK นะครับมันก็จะมี APK Lite กับ APK Full เนาะก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดตัว APK Full แล้วก็ Data Lite and Full แล้วก็ Obb เจ้าสามไฟล์นี้เลยเนาะนะครับฝากน้องๆนะครับดาวน์โหลดเจ้าสามไฟล์นี้เนาะนะครับผม
โอเค เมื่อทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนนะครับทำการลบเจ้าตัวเกม จี ที เอ San Andreas ตัวเก่าของเราออกก่อนนะ โอเคทำการลบได้เลยนะครับ อ่า ก็ทำการลบนะครับผม โอเค ลบเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะ เมื่อ เมื่อเราลบเสร็จแล้วเนี่ยก็อ่ะเหมือนเดิมเลย ไฟล์ที่พี่ให้โหลดมาก็จะมีตัว APK นะครับผม จะเป็นตัว APK Full นะ แล้วก็อันที่สองคือตัว Data นะครับ ก็จะเขียนว่า อ่า Full อยู่ด้านหลังนะครับผม แล้วก็ตัว Obb นะครับผมก็จะอยู่ด้านบนเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนนะครับผมทำการติดตั้งตัว APK ก่อนนะครับ อ่ะ กดติดตั้งครับผม จากนั้นเนี่ยก็รอสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน อ่า ก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นแบบละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ โอเค อ่ะ ติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นก่อนอย่าเพิ่งกดเปิดนะนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมทุกคนให้ทุกคนเข้ามาตัวนี้นะครับผมก็จะเจอกับไฟล์ com Rockstar Game ตัวนี้นะครับผม อ่ะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาที่ตัวนี้นะครับผม SAMP นั่นเองนะครับ โอเค กดคลิกเข้าไปปุ๊บ จากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมทำการคลิกเข้าไปที่ตัว setting ตัวนี้นะครับผม อ่ะ กดคลิกเข้าไปปุ๊บ จากนั้นเปิดเป็นรูปแบบข้อความนะครับ อ่ะ โอเค จากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ย อ่า ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับผมดาวน์โหลดฟรีนะ อ่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับปุ๊บกดเปิดเข้าไปนะ โอเค อ่า เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูตรงเลขแปดนะครับผม อ่ะ ของใครอยู่ตรงอาจจะอยู่ตรงเลขเจ็ดเลขเก้าก็ได้นะ แต่ของพี่อยู่ตรงเลขแปดเนาะ โอเค ให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ทำการลบชื่อตัวนี้ออกนะครับ อ่ะ ลบชื่อตัวนี้ออกนะ แล้วก็พิมพ์ อ่า พิมพ์เป็นชื่อตัวละครของเรานะครับ เราอยากให้ชื่อตัวละครของเราชื่ออะไรก็พิมพ์ไปตรงนี้เลยนะครับ อ่า ชื่อตัวละครของพี่เนี่ยก็จะเป็น MMM อ่า ที วี นะครับผมก็ X X ยี่สิบ นะครับผม นี่ชื่อพี่นะครับผม ต่อไปให้ทุกคนนะครับผมทำการลบตัวสี่เหลี่ยมออกเลยนะครับ นี่ปุ๊บก็จะได้เป็น name เว้นวรรคเท่ากับเว้นวรรคชื่อที่เราตั้งนั่นเองเนาะนะครับ บอกเลยว่าชื่อห้ามตั้งตามพี่เด็ดขาดนะครับผม โอเค กดบันทึกเลยนะครับปุ๊บ โอเค กดเสร็จสิ้นเลยนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับผม ให้เราเนี่ยทำการกดกลับนะครับ แล้วก็กดกลับอีกหนึ่งรอบ กดกลับอีกนะ อ่ะทำการกดตัดหรือว่าคัดลอกไปก็ได้นะครับผม กดคัดลอกเลยนะครับ โอเค เอาไปวางที่นะครับผม Android Data นะครับผมแล้วก็กดวางนะครับโอเคจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยรอสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคอ่ะอ่าเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเราจะมาลงตัว Obb กันนะครับโอเคเข้าไปไฟล์ Obb เลยทุกคนอ่ะไฟล์ Obb เนี่ยก็จะเป็นเจ้าไฟล์ตัวนี้เลยนะครับจะเขียนว่า Obb นะอ่ะพอเราคลิกเข้าไปนะครับผมมันก็จะเป็นไฟล์ com Rockstar Game แบบนี้แล้วก็ข้างในนะครับผมมันก็จะมีเจ้าสองไฟล์นี้อยู่นะนะครับผมนี่เจ้าสองไฟล์นี้เลยนะครับไอตัวเนี้ยไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับจะมีเจ้าสองไฟล์นี้อยู่นะโอเคอ่ะก็ให้เราทำการกดตัดไปเลยนะครับผมทำการกดตัดไปเลยนะนะครับปึ๊บอ่าต่อไปนะครับเอาไปวางที่นะครับผม Android นะครับ ดา R Obb นะครับผมอ่าแล้วก็กดวางนะครับผมโอเคก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าเล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับโอเคก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้เล่นเกมอย่างสนุกสนานนะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าบ๊ายบาย